สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับในรายการ Megalodon Gamer ไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนบั๊กของปืนลูกซองนะครับ นะ ก็ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ นั่นก็คือปืนลูกซองที่ใส่กระสุนได้ทีละหนึ่งนัดนะครับ ปืนที่ใส่กระสุนแม็กหนึ่งแล้วมันได้ก็ไม่มันทำไม่ได้นะครับ ทำได้แค่ปืนที่ใส่ทีละนัดเท่านั้นครับ แล้วก็ อันนี้ฮะ เป็นระเบิดนะฮะ ระเบิด แสงนะฮะ อ่ะ แล้วก็มาทำกันเลยขอยกเว้นนะฮะ ให้ทำเฉพาะด่านบอทนะฮะ ด่านออฟไลน์มันเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเป็นยังไงนะฮะ อันดับแรกครับผม เดี๋ยวก่อนนะขอจัดการนี้ก่อน อ่ะ เคลียร์พื้นที่นะ อ่ะอันดับแรกครับผม เดี๋ยวก่อนนะ อันดับแรกครับปาระเบิดครับ แล้วกด stop และไปที่ ระเบิดที่เราปาครับ กดซื้อครับ อ่ะ ก็มาลองดูกันครับ ดูนะครับกระสุนมี8นะครับ อ่ะ กดเข้าไป อ้าว เพิ่มขึ้นมาทันทีเลยนะ เป็นบั๊กของเกมนะฮะ ก็อย่าไปสนใจนะฮะ ใครอยากใช้ก็นำไปใช้ได้นะ แต่ผมขอย้ำว่าทำได้แค่ปืนลูกซอง นะ ปืนที่ทำได้ทีละนัด ใส่กระสุนทีละนัดนะ ถ้าเราทำปืนอื่นนะฮะ มันจะมา ผมทำให้ดูนะฮะ อย่างเช่น ปืนอะไรเดีย อ่ะ ปืนนี้แล้วกันนะฮะ ปืนบัตเตอร์บัตนะกันนะฮะ อ่ะ เราทำดีกว่า มันก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะฮะ มันไม่ได้นะฮะ ปืนนี้ยิ่งไม่ได้เลยนะฮะ ปืนนี้ผมใช้เนี่ย ปืนบัตเตอร์บัตเนี่ยยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะฮะ ไม่เชื่อคุณดูครับ อ่ะ มันเหมือนที่ผมบอกครับปาระเบิดกดยู stop แล้วก็ ไปที่ กระแจ็คแล้วก็ซื้อฮะ แล้วคนดูฮะ กดยิงฮะ โอ้โห เห็นไหมครับไม่ออกนะฮะ ยิงไม่ออกนะฮะ เติมลูกกระสุนรัวๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ความผิดพลาดของเกมนะฮะ ต้องไปปฏิบัติด่วนเลยนะฮะ แก้ไขด่วนเลยนะฮะ โอ้ยิงไม่ได้เลยนะ อ่ะ ก็ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ใครชอบฮะอย่าลืมกดไลค์ กด sub นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ